สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน มื้อนี้เจเจพากินพาเที่ยวพามากินซุปหน่อไม้ ซุปบักมี่ครับ แล้วก็แจ่วบอง ได้ต้มส้มไส้หมูมานำครับ ปิ้งไก่ ผักกะมีไอ้ส้มผักเสี้ยน มะเขือต้ม หลายอย่างครับ แล้วก็ผักดอก มาเด้อพี่น้องทางไทยแล้วก็ สปป.ลาว พี่น้องเฮ็ดงานต่างประเทศครับ ไปสาวไว้ต่างประเทศ ทีมงานเอ็กซเรย์ครับ แล้วก็ทีมงานที่ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านก็มากินนำกันครับ มาพี่น้อง ข้าวฮ้อนๆพี่น้อง จกออกมาจั่งซี้ปุ๊บ แล้วก็ต้องปิดครับ มันล่ม เดี๋ยวก็จะมันสิไอแห้งพี่น้อง คุยซุปหน่อไม้พี่น้อง ครับ ใส่ ขมอำลำ เนื้อหนังมันนุ่มพี่น้อง แซ่บหลาย มันได้กุด แซ่บคักขนาดพี่น้อง เจเจขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้เจเจด้วยครับ ขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้อง แจ่วบองกินกับส้มผักเสี้ยนแซ่บคักขนาดพี่น้อง โอ้ ส้มผักเสี้ยนพอดีกินพี่น้องเอ้ย ซุปบักมี่ก็แซ่บพี่น้อง ซุปบักมี่กินกับผักกาดดอกลวก หวานๆ มันต้องกรอบๆพี่น้อง ขอทับ ต่อไปก็ส้มผักเสี้ยนนะพี่น้อง แซ่บหลาย ไม่ได้กุดพี่น้อง แซ่บคักขนาด โอเคครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้กินหลายอย่างครับ ซุปบักมี่ ซุปบักเขือ แจ่วบอง กับส้มผักเสี้ยน เข้ากันครับ ปานหยัง แซ่บคักขนาด แล้วก็ต้มเครื่องในหมูครับ ต้มส้มหรือต้มขมนะ มันขมเลยพี่น้อง ต้มขม ต้มขมเครื่องในหมูพี่น้อง แล้วก็ <coughs> นี่ปิ้งไก่ ผักลวก แซ่บๆ นะพี่น้อง มื้อนี้ก็กินบ่หมดครับ <laughs> ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆ พ่อแม่พี่น้องคนไหนที่จะสนับสนุนนั่น ค่ากับคงกับข้าวก็สนับสนุนได้นะครับ ตรงที่มันมีรูปหัวใจ หรือซุปเปอร์แตงครับ แล้วก็ที่มันขึ้นว่าขอบคุณครับ กดแล้วก็ส่งให้ได้นะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เจเจขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้เจเจด้วยนะครับ เจเจขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมและกดติดตามเจเจมาโดยตลอด ขอบคุณหลายๆครับพ่อแม่พี่น้อง สุดท้ายนี้เจเจขอลาแล้วครับ สวัสดีครับ